สวัสดีนะครับ พามาชมเรือนไทยเนาะบ้านทรงไทยนะฮะ นี่นะฮะอยู่ที่สวนนันทนานะพี่ๆนะ นี่บ้านทรงไทยบ้านทรงไทย บ้านเรือนไทยนะห้ามขึ้นสียังไม่แห้งนะฮะ สียังไม่แห้งยังไม่ให้ขึ้นนะครับ พี่ๆท่านใดที่จะมาขึ้นห้ามขึ้นเด้อสียังไม่แห้งนะฮะ สวยงามมากๆเลยพี่ๆอาจจะนั่งได้แล้วเนาะ อาจจะนั่งได้นะฮะ อาจจะนั่งได้แล้วนะฮะ นี่บ้านทรงไทยนะฮะนั่งได้แล้วแหละนะ คิดว่าน่าจะนั่งได้เนาะ น่าจะนั่งได้ นั่งได้อยู่ นั่งได้เนาะพี่ๆนะโอ้นุ่นอ่าเป็นไอ้นี้นะฮะ เป็นเกวียนนะฮะมีเกวียนนะฮะ มีเกวียนเนาะนี่เกวียนพี่พี่จ๋า นี่นะฮะพามาชมเนาะ เกวียนแล้วก็ ครกตำข้าว ครกตำข้าวพี่น้อง นี่นะจ๊ะ พามาชมกันเนาะ อันนี้คือ ล้อเกวียนเนาะแล้วทำมาทำเก๋ดี คลิปเก๋ดีนะพี่ๆนะ ดูเก๋ดีเนาะอืม อันนี้ก็จะเป็นเกวียนสมัยโบราณนะพี่ๆนะ นี่นะฮะให้ดูเนาะ อันนี้อันนี้ก็จะใส่ตรงนี้จะใส่วัวนะฮะ ใส่วัวใส่ควายเนาะ นี่จะเป็นเกวียนนะฮะสมัยโบราณนะพี่ๆนะ อันนี้ก็เป็นบ้านทรงไทยนะฮะบ้านทรงไทยสวยมากสวยงามมากเลยนะฮะ นะที่สวนนันทนานะฮะสวนนันทนาเนาะ นี่เนาะตอนนี้ก็จะมีแบบ นั่งเซลฟี่ได้นะฮะเซลฟี่ได้เนาะที่นั่งแบบ งดงามนะฮะเอามาแบบ เป็นแบบ อ่าถ่ายเซลฟี่อันนี้ก็เป็นม้านั่งนะฮะม้านั่งเนาะม้ายาวนะฮะ นี่พี่ๆจะเป็นอะไรม้าโยกเนาะม้าโยกเนาะนั่งสองคนนะฮะ นี่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะฮะ น่ารักน่ารักนะฮะ น่ารักนะฮะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูนะฮะ เนาะ บ้านทรงไทยบ้านทรงไทย อืม อันนี้เป็นม้าโยกม้าโยกนะฮะม้าโยกเดี๋ยวเราจะนั่งม้าโยกให้ดูนะฮะ <laughs> เดี๋ยวพันพระจะนั่งม้าโยกให้ดูเนาะ นี่พี่พี่จ๋าเดี๋ยวพันพระนั่งก่อนเด้อพันพระนั่งก่อนนะฮะ พี่น้อง <laughs> นั่งม้าโยก โอ้ยพี่น้อง นี่ม้าโยกม้าโยกนะฮะ เรานั่งม้าโยก <laughs> คิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กเลยพี่พี่จ๋า ม้าโยกนะฮะ นั่งม้าโยกเนาะ ไปดูนู่น นะ ฝั่งนู้นนะก็จะมีของขายได้หลายอย่างนะฮะอ่าเครื่องดื่มพวกเครื่องดื่มนะฮะ <coughs> สถานที่ตรงนี้งดงามนะพี่ๆนะสถานที่งดงามเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ อ่า ไหว้พระนะฮะแล้วก็ มีพญานาคนะฮะปู่พญานาคเนาะ อืมนี่แหละ พามาชมนะครับมีได้หลายนะครับ เพื่อนๆท่านใดเนาะอยากมาเนาะพาลูกๆมาเที่ยวได้นะฮะพาลูกๆมาเที่ยวมาไหว้พระไหว้ปู่พญานาคนะฮะ อ่าขอพรนะฮะนี่เนาะ นี่นะฮะเด็กๆจะชอบนะฮะแบบนี้เด็กๆจะชอบนะฮะ มาโยกเนาะ มาโยกมีม้ามีหมามี อู้หลายๆอย่างเนาะกระตงกระต่ายนะฮะ น่ารักน่ารักนะฮะพี่ๆจ๋าเนาะ เออ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมนะฮะก็พามาชมนั่นแหละพี่ๆจ๋านี่ เนาะพามาชมเนาะเราก็จะมีชิงช้านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าไอเนี้ยพี่ๆพอนไม่รู้เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะพี่ๆเมื่อก่อนเขาเรียกอะไรม้ากระเดื่องเหรออะไรเขาเรียกอะไร นี่นะฮะ นั่งนั่งคนละฝั่งเนาะนั่งคนละฝั่งนะฮะ นี่ก็จะมีชิงช้าเนาะชิงช้านะพี่ๆนะ ชิงช้ากันนั่งชิงช้ากันนะฮะ มีคู่มีเดี่ยวนะฮะทางด้านนั้นก็มีนะฮะนี่เราก็จะนั่ง นี่เนาะ โอ้ยดีร่มรื่นนะพี่ๆนะ นี่นะฮะอากาศร่มรื่นนะ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆนะฮะที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ นะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะ นี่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 เดี๋ยวเราจะให้ดูนะเดี๋ยวเราจะไปตั้งกล้องแล้วเราจะถ่ายเนาะพี่ๆเนาะ นี่นะฮะนี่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  นี่ <laughs> ชิงช้านะ ตั้งกล้องนะ <laughs> ควันประมาณขึ้นชิงช้า อ่า นะ ขึ้นนั้นอะไรนะฮะ ย้อนถึงวัยเด็กนะพี่ๆมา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 เล่นน้ำกันพี่ มาเล่นด้วยกันนะฮะ นี่นะฮะ คิดถึงวัยตอนเป็นเด็กนะพี่นะ คิดถึงตอนเป็นเด็ก คิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กนะพี่ๆเนาะเราก็แบบเออเล่นชิงช้าเนาะสนุก ให้เพื่อนไกวบางทีก็บอกไกวสูงเนาะ โอเคนะพี่ๆเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกับพรพระเนาะโอ๊ยเปียกไหม เปียกไหมอ๋อเปียกเปียกนั่งไม่ได้นะฮะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณพี่ๆขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่าน ที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องพรพระเนาะโอเคคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ